สวัสดีครับพี่น้องครับช่วงบรรยากาศยามบ่ายๆบ่าย 3บ่าย 4โมงแลงครับ วันนี้เราก็อยู่ที่บ้านเหมือนเดิม ย่างก็บ่ได้ เฮ้ย ติดเชิงนี่หมอนี่ ติดคักโพด เอาลุง
ครับ
ส่องพุ่น
เอ อย่างคือบักอีกเนาะ
เจ็บดากเนาะ
ดี
นี่แล้วหาก้อนอีกซ้ำนี่ละ
มันแล้วเดี๋ยวก่อนนอน
พุละเฮ็ดดมดินแล้วจึงสิมาเอามาเพิ่มอีกอยู่ ให้มันเต็ม
เออ ไปกรอบอยู่
เฮ็ดถมดินซะก่อน
พอขันแล้วครับ
อืม
ขันไว้ว่ามันไหลหาเขาเจ้า หาเขา
โอ้เข้าท่าเลยเนาะสองมือเลย
เออตาใส่เนาะ
หัว บ่เฮ็ดหยังแล้วหมาช่วงนี้ หาของกันเบิดคืนอยู่เลยห้องกากๆอยู่ อันนี้อิหยังก็ฟอร์ดบ่หรืออิหยังก็ โฟม บัดนี้อัน เขาเจ้ามีแต่อันรถจกแม่นบ่
ครบสุดเลย
แม่นบ่จ้างเทื่อเดียว
แต่ว่าดันดันดันน่ะ <laughs> ที่ต้องข่อยเด้อ
เออ ตัวเอาเท่าใด
จริงๆจริงๆรถละ50
รถ50ประมาณ 2,000 เอา40รถ
นั่นน่ะ
สิยับตัวนี้ออกคือเก่าตัวนี้ จ้างคนยกออกคือเก่าตัวนี้ก็ได้ หม้องนี้ก็สิอัดอีกเด้พี่น้องครับ หม้องนี้ต้องอัดถ้าบ่อัดบ่ได้ ดินมันสิไหล โอ้ยยากยาก เว้ยน้ำฝนตกมาไหลออกคักจากเลยหม้องนี้ ก็บ่อัดไว้ ได้อยู่ดอก หลังจากอัดปุ๊บ เคลียร์ข้างๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ คือแล้วพี่น้อง คือแล้ว คือแล้วบัด เพราะว่า อั่น พวกผมบ่ทันได้ไปไสมาไส คาแต่ป่วย แต่ขาข้อยป่วย ดำเนินการหยังก็ยากไปเบิด เพราะว่าทุกอย่างก็ผมต้องเป็นคนไปแล่นหา ต้องเป็นคนวิ่งหาทั้งหมด ทั้งรถดั้ม รถเกรด รถไถ รถแมคโครนะครับ หลังจากเสร็จตัวนี้ ถูกแดดมื้ออื่นก็ถมเลย ถม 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 <laughs> อันนี้จ้างเหมาพี่น้องครับ เหมาสร้าง 2 วัน โอ้ย บ่แม่น แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดให้มันแล้ว หม้องนั้นสิแล้วมื้อนี้ล่ะ พอเอาห้าขั้น เอาอิฐบล็อกขึ้นห้าชั้น เอาพอได้มันถมที่ได้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ผมสิได้เอาดินมาถม แต่หม้องนี้ก็ต้องเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดให้มื้ออื่นละมั้ง พรุ่งนี้จ่ายเงินล็อตสุดท้าย
โอ้ย สีข่อยแห้งคักแล้ว
จ่ายล็อตสุดท้าย ก็สิจบภารกิจ หลังจากเสร็จ เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังแล้ว นี่ครับ
โอ้ย นั่นให้เตะพ่อเลย
มีคน แก้วแล้วครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ต้นไม้สิได้ตัดออก ต้นบักกูด ส้มป่อยบ่หรือมันหยัง บ่รู้ พู้นน่ะ หมากหยังเป็นหมากหยังแหน่ มันสิเซาก็บ่เซา ตอนนี้มีแรงแล้วก็เลยย่างมาได้ มาถ่ายคลิปหมู่เจ้าเบิ่ง นี่ครับ ประมาณนี้ เรือนก็สิอยู่เลาะๆ นี่แหละ จากเราเซาตรงนั้นมานี่ อันนี้บริเวณบ้านนะครับ บริเวณบ้านฮอดพุ้นละ แต่ว่านี่ก็สิเป็นสวนน้อยๆ ของน้องเบียร์ นั่งสิเฮ็ดสวน <laughs> สวนผัก สิตกอีกแล้วฝนก็ได้เมื่อคืนก็ตกค่ำใครอยู่หน้ามาปิดอัน หม้องอันนี้ให้ ฉบับเร่งด่วนพี่น้อง เพราะเรารีบทำรีบเสร็จเราจะได้ไปทำธุระกรุงเทพต่อ
คู่เดียว
ถมเบิดแล้วพี่น้องนี่ จวดครับ เอ้ยป่วยลูกสวงเศร้าเนี่ย แต่มีแฮงย่างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนี่ย นี่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องกับเรา ลุงเบียร์ก็เป็นคนหมดบ้านนี่เนาะ ลูกหลานก็บ่รู้เรื่อง โอ้ยเนาะ ข้อยเจ็บไปได้ข้อยก็ลุกมาเบิ่งเอา ชู้ๆทางเฮ็ดทางเข้ารถดำ เรียบร้อย เขาหาอิหยังมาตันหม้องท่อมันนี่ หารถดำมันเหยียบ ท่อนี่ก็ฝังตื้นๆเด้ถ้าท่อประปาก่อนไหม
อืม
ก้อนอิฐนี่บ่ที่มันเหลือคันมันเหลือวะ มันเหลือแม่นบ่นี่
แต่เดี๋ยวอยู่
เออเอา
คุณเด้ฟังหนึ่งฟังหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวฟังหนึ่ง พ่ออีกหนึ่ง
นี่เด้
พ่อนำ
ท่อประปานี่ แตกแล้วรอบนึง
พ่อเขาพ่อเขาเจ้าอยู่ พ่อเขาอยู่
ออกไปในเรือน
โอ้
ว่าคันอิฐมันเหลือก็เอามา เอาหมู่นี้ได้นี่เนาะ
แต่มันก็เหยียบบี้ลงใส่ก็ให้สิแตกไว้
แม่นบ่
เหยียบรวดมันก็บ่เป็นหยังดอกคันมันแตกเขาก็จังตัดออกซะก่อนก็ได้
เออแม่นอยู่
ตัดให้ออกก่อนก็ได้นะ
จั่งมาเปลี่ยนใหม่เนาะ
แม่นจังน้ำใส่กับซุปเอาครับ อันนี้ใส่ก็แตก
ประมาณนี้แหละ โอ้ คือเป็นตาเฮ็ดหลังใหญ่แท้ <laughs> ป๊าดล้างเกิบ ป๊าด เกิบงามเพิ่นเนาะ คุณนายบ่ได้ไปเที่ยวชอปปิงแล้ว คนขับรถป่วยเนาะ เจ็บดากอยู่แน่นอน
ขี่รถไปช้อปปิ้งเลย ขี่รถไป
ว่าสิไปซื้อ อั่น ตู้มาใส่ผ้าก็บ่ได้ไป ผ้าหลายหลายก็บ่ซื้อตู้มาใส่ไว้ซะก่อน
เนาะก็สิไปซื้อจั่งใดล่ะให้หนูย่างไปติ
เออ สิพาขี่รถไปดอก โอ้ย ส่วงเซาแหน่ เอ้า พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ